ชีวิตเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน กฎข้อนี้สอนให้เราวางแผนเพื่อปกป้องอนาคตของตัวเองและครอบครัว จงเตรียมการสำหรับวันที่คุณไม่สามารถทำงานได้อีกต่อไป หรือเมื่อคุณจากโลกนี้ไปแล้ว ในยุคปัจจุบัน นี่คือเรื่องของการวางแผนเกษียณอายุ การทำประกันชีวิตและประกันสุขภาพ เพื่อให้แน่ใจว่าหากมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น ครอบครัวของคุณจะไม่ต้องลำบาก และตัวคุณเองในวัยชรา ก็จะมีเงินเพียงพอสำหรับใช้จ่ายอย่างสุขสบาย และสุดท้ายกฎที่ทรงพลังที่สุดคือการลงทุนในสิ่งที่ไม่มีใครขโมยไปจากคุณได้ นั่นคือตัวคุณเอง ความปรารถนาที่จะมั่งคั่งนั้นไร้ความหมายหากคุณไม่มีความสามารถที่จะลงมือทำมันให้เป็นจริง จงเรียนรู้สิ่งใหม่อยู่เสมอ พัฒนาทักษะฝีมือของคุณให้เฉียบคมยิ่งขึ้น ขยันหมั่นเพียรในการทำงาน และสร้างตัวเองให้เป็นผู้เชี่ยวชาญในสายงานของคุณ ยิ่งคุณมีความรู้ความสามารถมากเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งมีคุณค่า และสามารถสร้างรายได้ได้มากขึ้นเท่านั้น นี่คือเครื่องยนต์ที่จะขับเคลื่อนกฎอีก 6 ข้อที่เหลือให้ทรงพลังยิ่งขึ้นไปอีก